ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาลูกหลานที่รักวันนี้มีโอากาศมาพบก,กันอีกในเรื่องของพระเจ้าในมีราชปรมกษัตริย์ในะวันก่อนที่ท่านนักโพทที่เป็นบรหิตท่านรักษาสัตสัญญาสัจจะสัญญานะ เือสัญญาที่ให้ไว้กับพระราชาว่าบ่นแล้วต้องมาโปรดกันบ้างท่านก็พยายามทําตนให้ได้อภิญญาสมาบัติเหาะเหินดนินากาศได้นิรมิตรได้มีตาทิพรู้การล่วงหน้าได้เมื่อรู้นึกถึงสัญญาแล้วก็มาในเมืองพาราณสีออกเที่ยบวบินบาตไปถึงประตูพระราชวางัง ่ายพระเจ้าพารานสีได้ทอดพระเนตรเห็นนักพรตบริหิตก็ทรงจำได้จึงได้นิมนต์ให้เข้าไปในพระราชวางังทรงถวายอาหารแก่นักพรตบรหิตแล้วก็มีพระดำานัสตรถามว่าพระผู้เป็นเจ้าอยู่ที่ไหนขอรับนักพรตที่เป็นบริหิตก็กราบทูลว่าอาตมาอยู่บนฝั่งแม่น้ำสีทา ซึ่งอยู่ในระหว่างภูเขาทองทั้งคู่หมายความว่ามีภูเขาทองอยู่สองลกูกเป็นทองลุ่นๆราชาผู้เป็นพระเจ้าอยู่อะไรเนี่ยพระทอภัยราชาจึงตัดถามว่าพราะผู้เป็นเจ้าอยู่รูปเดียวหรือว่าหลายรูปท่านนักพจนิกล่าวว่าอาตมาอยู่ด้วยกนันจํานวนหมืน่นแม้อยู่เยอะ นับเป็นหมื่นหมื่นรูปท่านทั้งหลายเหล่านั้นต่างรุ่นแล้วแต่สาเร็จอภิญญาสมาบัติทางนั้นราชาได้สดับดังนั้นก็น,นึกเลื่อมใสใครจะได้ถวายอาหารและบเป็นด â บายแกนักพรตเป็นหมื่นหมื่นรูปจึงได้ตรัสแกนักพรตบรหิตว่าข้าพเจ้าใครจะถวายอาหารกัมมันดานักพรตทั้งหลายเหล่านั้นขอให้พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้นำ นักพรตทั้งหลายเหล่านั้นมาฉันพระตาหารในพระราชวังสำหรับท่านนักพรตผู้เป็นบริหิทธนได้กราบทูลพระราชาทรงทราบว่านักพรตทั้งหลายเหล่านั้นท่านไม่ยินดีในรสของอาหารอาตมาไม่สามารถไม่อาจจะนำท่านมาที่นี่ได้ี่หมายความว่านักบชนั้นลูกหลานที่รัก คำว่านักพรตก็คือนักโบวชอย่างพระเป็นต้นเขาไม่ติดในรถอาหารรถอาหารจะดีหรือไม่ดีเป็นบริการใดไม่สําคัญเขากินเพราอ,อยางชีวิตให้ทรงอยู่เท่านั้นไม่ใช่เลือกไปกินอาหารนอกบ้านไปตามพัตตาคารอยากจะกินโน่นอยากจะกินน,น,น,นี่ถ้าลูกหลานเห็นพระอยากกินโน่อนอยากกินนี่เมีน้นี่อยาจะกินนัน่นอยาก มีอย่างนั้นใหญ่กินใหญ่กินอย่างโน,น้นถ้าไปเจอพระอย่างนี้เข้าละลูกหลานอย่าไหวนะ <c oughs> พระอย่างนั้นไม่ใช่พระเป็นโจรปล้นความดีของพระพุทธศาสนาเป็นผู้ทําลายศาส,สนาเป็นการไม่สมควรเล่าเรื่องของท่านต่อไปพระราชาจึงตรัสว่าข้าพเจ้ามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะถวายอาหารกับบรรดาน,นักพรตทั้งหลายเหล่านั้น การผมขอมอบให้พระผู so like ้เป็นเจ้าคิดหาอุบายที่จะจัดอาหารถั้งวายกนักพทธทั้งหลายเหล่านั้นให้ดยเถิครับผมคิดไม่ออกเพราะที่นั่นก็อยู่ไกลทำยังไงนะครับที่ผมจะได้มีโอกาสทําบุญกนักพทธผู้ทรงความดีอย่างนี้ได้ซึ่งเป็นของหายากอย่างยิ่ง ท่านนักพรตซึ่งเป็นวยโปรโลหิตเก่าจไเนทูลว่าถ้าพระองค์ทรงประสงค์จะบริจาคทยธาธนคือต้องการจะถวายทานแกบรรดาน,นักพรตทั้งหลายเ่านั้นแล้วก็ถ้าทําอย่างนี้จะได้ขอเชิญพระองค์เสเด็จพระราชดําเนินออกจากพระนครแล้วให้ค้างแรมเป็น ให้ไปนอนค้างแรมคือไปพักอยู่ที่บนฝั่งแม่น้ำชีทาแล้วก็จะได้ทรงโอกาสก็จะได้มีโอกาสถวายทานแกนักพทธทั้งหลายเหล่านั้นมาเน่งว่าต้องไปถึงที่อยู่ไม่ใช่อยู่ๆก็จะเรียกมากินข้าวที่บ้านเพราะว่าบรรดานักพุตธผู้ทรงปัญญาเนี่ยเขาไม่เมาในรสอาหารเขาไม่เมาในลาบในยศในสันเสริญสุขใครจะมีตําแหน่งเป็นอะไรก็ช่าง เขาถือเอาความดีเป็นสำคัญเล่าเรื่องของท่านต่อไปพระราชาไม่ได้สดับดังนั้นก็รับคำรับรองว่าจะทำตามนั้นยังได้ทรงโปรดให้เตรียมเครื่องทานทั้งหลายถวายทานให้เพียงพอคือนั่งดูว่านักรบนักนักพจกี่หมื่นเราจะถวายทานนักพ์เป็นหมืน่นหมืน่นลูก จะจ่ายองเท่าไหรเมื่อจ่ายองเสร็จแล้วก็จึงได้เสด็จออกจากพระนครเมืองพาราณสีพร้อมไปด้วยจัตุรงค์เกษจัตุรงค์เกษนาคําว่าจัตุรงค์เกษนานิมัี่เสนาสีเหลา่าคือทหารกองทัพเดินเท้าหนึ่งกองทัพม้าหนึ่งกองทัพช้างหนึ่งกองทัพรถหนึ่ง แี่เป็นทัพสี่ทัพเ,เ,เขาเรียกว่าจาตรรงเกษนายกขบวนไปเป็นการใหญ่เพื่อจำเป็นต้องไปมากเพราะการเลี้ยงพระเป็นหมืน่นหมื่นโรบนี่งานมันหนักไปกันเต็มที่ไปถึงชายแดนเมื่อไปถึงชายแดนแล้วท่านโรหิตนักพระบรหิตจึงกราบทูลให้บรราชา เสด็จเรียบไปตามฝั่งแม่น้ำสีทานแล้วให้ตั้งค่าอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสีทานแล้วก็ทูลเตือนพระราชาว่าขอพระองค์จงยาได้ประมาทแล้วก็ทรงแล้วท่านก็เหาะไปสู่สน,นักของตนยังไปไกลต้องเหาะไปตอนนั้นไปไม่ถึงพระราชาพาอยู่ตรงนั้น วันรุ่งขึ้นนักพทผู้บนบริหิตลับมาเฝ้าพระราชาพระราชาได้จัดอาหารถวายแล้วยังกล่าวว่าวันพรุ่งนี้ขอพระผู้เป็นเจ้าพานักพทจจำนวนหมื่นหมื่นรูปมาฉันที่นี้เถิดเจ้าข้าทั้งนักพทผู้เป็นบริหิตรับตำหนัดจากพระราชาแล้วก็กลับไป รุ่งขึ้นจึงได้แจ้งแกบ,บรรดานักพทตทั้งหลายเหล่านั้นว่าพระราชาแห่งเมืองพาราณสีทรงมีพระราชประสงค์จะถวายทานแด่พระคุณเจ้าทั้งหลายและก็เวลานี้พระองค์ก็ได้เสด็จมาประทับอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำสีธานีพระองค์ขอให้ข้าพเจ้านิมนต์พระคุณเจ้าทั้งหลายขอพระคุณเจ้าทั้งหลายจง โปรดประทานสงเคราะห์รับทายทานกับพระราชาเพื่อเป็นการอนุเคราะห์ศรัทธาและสนองศรัทธาพราะองค์เถิดเขรับท่านนักพรตทั้งหมดก็รับคำที่รับคำนนไม่เห็นด,ดีใจไว้จะกินของอร่อยทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเจริญศรัทธาเพราะเห็นว่าพระราชาเป็นคนดี ได้ก้างใจว่าเมื่อท่านดีเราก็จะทรงเคราะหความดีของท่านเมื่อรับคำแล้วก็เหาะมาใกล้ไข่ที่ประทับและน่าคิดนะลูกหลานที่รักนี่แหละคนที่เขาได้พิญญาสมาบัติเขาเรียกพิญญาใหญ่เขาเหาะได้แบบนี้ดำดิ่งก็ได้เดินในน้ำก็ได้ลงไปในน้ำให้เปียกตัวก็ได้แสดงฤทธิ์ได้ทุกอย่างน่าทํานะจ๊ะ เวลานี้เด็กๆเยขาทำอภิญญาเล็กคือสามารถถอดกายภายในที่เรียกว่าถอดจิตไปท่องเที่ยวพบต่างๆกันได้เยอะแล้วแล้วก็ยังมีคนละเมอเพ้อฝันว่าสิ่งนี้เป็นของไม่จริงนี่จะไปเชื่อเขานะลูกหลานที่รักของจริงมันมีอยู่อะไรที่เขาเล่าสู่เราฟังถ้าหากว่าเรายังไม่เห็นแน่นอนก็อย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็อย่าเพิ่งปฏิเสธ ทำตามที่เขาแนะนำํำว่าเขาบอกว่าทําอย่างนี้ได้ผลอย่างนี้ทําตามแนะนําเหมือนเหมือนกับบรรดาลูกหลานที่รักอยู่กับบิดามัรดาและอยู่กับครูบาอาจารย์ท่านแนะนําว่าสิ่งนี้ทําอย่างนี้สิ่งนี้ทําอย่างนี้แล้วมันจะมีผลเป็นอย่างนั้นขอลูกหลานจงอย่าขัดคำสั่งของท่านพยายามทําให้ได้ มันจะลําบากยากแค่ยังไงก็ตามพยายามทําคิดว่าคนอื่นเขาก็มีสิบมีมือละห้านิว้วเหมือนเขาเหมือนเราเราก็มีรูปร่างเหมือนเขาในเมื่อเราเป็นคนเขามีความสามารถแบบไหนเราก็ต้องมีความสามารถแบบนั้นจงทําใจว่าขึ้นชื่อว่าความไม่สาําว่าไม่สามารถจะไม่มีในชีวิตของเราในชาตินี้ ถ้าลูกหลานที่รักทุกคนสามารถทำอย่างนี้ได้งานทุกอย่างสำเร็จหมดแม้ว่าจะเหาะเหินแน่การอย่างนักพรตก็สามารถทำได้เป็นอันว่านักพรตทั้งหลายเหล่านั้นรับคำแล้วก็ต่างคนต่างก็เหาะมาประทับที่ค่ายของพระราชาพระราชาก็ทรงดีใจชมปราโมทนะ พระหมดหมา่าดีใจอย่างยิ่งที่ได้เห็นบรรดานักพรตทั้งหลายเหล่านั้นมาพร้อมเพียงกันจึงได้เสด็จไปต้อนรับถวายน,นมสัสการแล้วก็รัตนาให้เข้าไปในค่ายหลวงค่ายหลวงหมายถึงว่าเขาทำที่พักใหญ่ๆนะเป็นที่ประทรับของพระราชาเพราะรู้แล้วว่าจะต้องรับนักพรตเป็นหมืนม่นคนของพระองค์ที่เสด็จไปก็เป็นหมื่นเหมือนกัน นั่นจึงทำโรงใหญ่ๆใ,ให้คนหลายหลาๆหมื่นพักกันสบายๆให้นักพรตเข้าไในค่ายหลวงนักพรตนั่งบนอาสนะที่จัดไว้จึงได้ทรงถวายอาหารให้ปราณีตโด,ดยพระองค์เองทรงเรื่อมใสในดียาบิกขมรรดาน,นักพรตทั้งหลายเหล่านั้นวันรุ่งขึ้นก็ทรงจัดถวายอีกเป็นอนว่าแหมความปลื้มปีติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เห็นพระเหาะได้นี่เห็นคนเหาะได้ก็ถือว่าเป็นกรณีพิเศษมันเป็นการยากเหลือเกินที่เราได้พบได้เห็นเช่นนั้นเมื่อถวายทานในวันแรกก็ยังไม่พอใจยังปลื้มใจถวายต่อไปเป็นนั้นว่าท่านท้าวสกะเทวราชคือพระอินทร์ตรัสเล่าเรื่องถวายจบแล้ว ยังได้กราบทูลกับพระเจ้าในมิราชว่าพระเจ้ากรุงพาราณสีในครั้งนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยคือกระหม่อมฉันนี่เองหม่อมฉันได้ไหวทานใหญ่ยิ่งใหญ่เพียงนั้นก็ยังไม่สามารถไปเกิดเป็นพรหมได้ก็เกิดแค่เกิดเป็นเทวดาเท่านั้นส่วนบรรดานักพรตที่รับบริจาคทานจากหม่อมฉัน ทุกท่านตายจากความเป็นคนแล้วก็ไปเกิดในพรมโลกทั้งสินมม้นที่ม่อมฉันทูลพระองค์มาเพียงนี้ก็เป็นการเพียงพอแล้วดีอย่างว่าการให้ทานกับพรมจรรย์นั้นมีผลต่างกันคือการประพฤติพรมจรรย์ประเสริฐกว่าทานหมายความการประพฤติพรมจรรย์มีผลดีกว่าทานและประเสริฐกว่าการให้ทานแน่ แต่ว่าทุกอย่างจะทิ้งทานไม่ได้แล้วก็เสริมท้ายว่าข้าแต่พระเจ้าในมีราชถึงแม้ว่าพรหมจันย์จะประเสริฐกว่าทานแต่ก็ยังแต่ก็อย่าได้ทรงประมาทเลยหมายความอย่าได้ทรงประมาทอย่าละเลยในการให้ทานนี่จำให้ดีนะ ว่าถึงแม้ว่าเราจะประพฤติพรหมจรรย์ก็จงยาละเลยในการให้ทานเพราะทำดังสองประการนี้เป็นของคู่กันคือการบริจาคทานการรักษาศีลสองอย่างนี้ต้องทำคู่กันไปเมื่อตัดแล้วก็สเสด็จกลับเทวสถานนี่เด่ถ้าอยาพูดกันไปอย่างง่ายๆในลูกหลานที่รักก็เหมือนกันนักที่รักษาศีลทั้งหลายคือ,อยังพระ พระรันเนนที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานะแต่เือแต่สินอย่างเดียวไม่มีทานด้วยก็ช่วยตัวเองไม่ได้ขาดเมตตาบารมีฉะนั้นองค์สมเด็จพระจินสีคือพระพุทธเจ้าจึงแนะนําพระสงฆ์ว่าจงบริจาคทานด้วยการบริจาคทานของพระพระไม่มีวัตถุแต่ว่าถ้าจะบ้านก็ถาถวายวัตถุเช่นเงินทองของใช้เป็นต้น ก็ามาช่วยกันในส่วนสาธารณประโยชน์อันนี้ทำได้ถ้าไม่มีวัตถุก,ก็ให้ทำเป็นทานคือแนะนำว่าคนทุกคนควรจะรักกันควรจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นต้นเอาเรื่องนี้ขอเล่าเรื่องของท่านต่อไปดีกว่านะจ๊ะลูกหลานจะได้ฟังไม่งั้นน้องปู่ค่อยไขคอเรื่อย เป็นนั้นว่าเทวเทพเจ้าทั้งหลายแล้วนั้นเมื่อทราบว่าเท้าสกะเทวราชเมื่อพระอินทร์กลับไปวิมานเขานั่นแล้วนะมันดาเทวดาที่เป็นลูกศิษย์ของพระเจ้าเนมิราชได้ทราบว่าพระอินทร์ไปแก้ปัญหาแก่พระเจ้าเนมิราชอาจารย์คนตนกลับมาโทสโูเทวสถานคําว่าเทวสถานคือที่อยู่ของเทวดา จิงได้พากันเข้าไปเฝ้าพระอินทร์แล้วก็กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าพระเจ้าในมีราชบรมกรษัตริย์แพร่อาจายของพวกข้าพระบาทคณะข้าพระบาททั้งหลายมั่นใจอยู่ในบางโอกาสของพระองค์จึงทรงได้รับที่ประสมบัติทิ้งปันนี้นี่เดี๋ยวนี้อาลุหลาจะไม่เข้าใจนะ ว่าพระเจ้าในมีราชเนี่ยเป็นอาจารย์ของข้าพระองค์ของข้าพระองค์ทั้งหลายเหล่านั้นมั่นอยู่ในความดีคือมั่นอยู่ในโอวาทคือคําตั้งใจมั่นอยู่ในโอวาชคือเชื่อฟังคําสั่งสอนของพระเจ้าในมีราชประมกษัตริย์ให้รู้จักการให้ทานรู้จักการรักษาโมโสถคนทุกคนสงเคราะห์สิ่งกันละกันคนทุกคนไม่ทะเลาะวิวาทสิ่งกันอะไรกัน อย่างนี้เขาเรียกว่าคนดีนะคนประเภทยุให้รำทาให้รัวยุทำโน้นแย่ทางนี้คนเขาอยู่ดีๆอย่าใช้ให้เป็นขี้ข่าคนทั้งชาติให้คนที่ทั้งชาติเป็นท่ายคนบางพวกยุยางได้แคงแสให้เขาวิวาดกันอย่างนี้เป็นคนไม่ดีเมื่อพวกข้าพระพุทธเจ้าอยู่ในอาวาสของพระองค์จึงได้รับที่ประสมบัติคือเป็นพระทินเป็นเทวดา บรรดาพวกข้าพเจ้าทั้งหลายอยากจะเห็นพระองค์ขอท่านขอเทพเจ้าผู้เป็นพระราชาคือพระอินทไม่โปรดเชิญพระเจ้าเนมิราชปรุงกษัตริย์มาที่เทวสถานนี้้วยเถิดพระเจ้าข่าหมายความว่าความดีของพระเจ้าเนมิราชเน,ะนี่ยบรรดาเทวดาทั้งหลายอยากจะให้พระอินไปเชิญท่านขึ้นมาบนสวรรค์เช่นดวาวเดืองสเทวโลก นี่น้องปู่อ่านตามบาลีก็ขัขดไปหน่อยนะจ๊ะจะไม่อ่านซะเลยก็แหมวันเดียวก็ยะหาว่าสร้ามีมารปลอมส่อีกเป็นว่าเท้าสหัสนยัยพระอินนี่มีชื่อหลายชื่อนะลูกและลูกหลานที่รักท่าสหัสนยัยเทวราชก็คือพระอินทนั่นแหละรับคำแล้วจึงมีเทววบัญชาให้มาตลีเทพสารถี หมายความว่าคนขับรถของพระอินทรนะ์ชื่อว่ามาตลีภาษาบาลีว่ามาเรียกว่ามาตาลีเทพภาษาลถีารถีคือคนขับรถว่าเธอจงเทียมเวทยันาราจรชรถรถประจำตำแหน่งของพระองค์ไปกรุงมิถิลาเชิญพระราชาคือพระเจ้าในมีนราชขึ้นรถทิพแล้วเสด็จมาสถานที่นี้ เห็นแม่ลูกหลานที่รักคนดีนี่เทวดาย,ยังเคารพสามารถจะไปเที่ยวเมืองเทวดาก็ยังได้ไม่ไปเองเขาก็เชิญให้ไปที่น่ารักนั้นจ้ะนั่นขอลูกหลานที่รักทุกคนจงปฏิบัติตนอย่างพระเจ้าเนมีราชถึงแม้จะรักษาอโ,โบสถไม่ได้ก็รู้จักการให้ทานรู้จักการสงเคราะห์ซิ่งกันและกัน เป็นเครื่องผูกใจในความรักสิ่งตกันไม่อย่าคมเหงกันอย่าทะเลาะกันอย่าตีกันอย่าประทุษร้ายกันอย่ารักอย่าขโมยอย่ายื้อแย่งทรัพย์สินอย่าคดยกงทรัพย์สินของใครอย่าแย่งความรักของเขาคนรักของเขาอย่าพูดโกหกโมเท็จอย่าพูดคำหยาบพูดวาจาที่อ่อนหวานอย่ายุยแยงแต่แขงแสเขาแตกเร้ากันใช้วาจาแต่ถิงที่เป็นประโยชน์ อย่างนี้เป็นคนดีอย่างน้อยที่สุดลูกหลานที่รักก็เป็นเทวดาได้อย่างกับเหมือนกับบริวารของพระเจ้าในมิราชแล้วก็ในก่อนที่จะตายลูกหลานทุกคนจะเป็นที่รักของคนทุกคนหมายความทุกคนที่เห็นลูกหลานปฏิบัติอย่างนี้แล้วจะไม่เป็นที่รังเกียจของใครเลย จะไปที่ไหนก็มีคนประคับประคองอุ้มชูเว้นไว้แต่คนเลวทั้งหลายเท่านั้นที่เขาจะไม่เห็นด้วยแต่ว่าคนเลวเลวถึงแม้ว่าเราดีเขาว่าเลวไม่ไหวเหมืกันถ้าทนความดีของเราไม่ได้เขาก็ต้องรักตัวเขาเลวแต่ว่าเขาต้องการคนดีเรามาคุยกันต่อไปฝ่ายมาตาลีเทพประมดรายรับพระราชองค์การของพระอินทร์แล้วก็เทียมเทพรส รถเทวดาขับไปแต่วันนั้นบังเอิญเป็นวันพระจันทร์วันเพ็ญเป็นวันกลางเดือนพอดีพระเจ้าเนมีราชทรงสมาทานโวสถศีนนี่ก็ทรงประทับนั่งอยู่ที่พระตำหนักคือที่อยู่นะพระตำหนักนะพระตำหนักเขาบ้านเองแหละ มีหมู่อมัดข้าราชบริพารแวดล้อมคือบรรดาอมัดทั้งหมดก็สลักสมาธานุโสถเหมือนกันคือรักษาสิลนุโสถเมตยานราชรถได้ปรากฏบนท้องฟ้าพร้อมกับพระจันทร์วันเพ็ญคือรถของเทวดาบ้านเทวดาที่เรียกว่าวมานและองค์เทวดานี่ก็มีแสงสวา่าง บรรดาประชาชนนั้นหลายต่างพากันพิศวงสงสัยมองไปบนท้องฟ้าต่างคนต่างกระโจนใจกันว่านี่น่าสะจัรนนะวันนี้พระจันทร์ขึ้นทั้งสองดวงขณะที่โจนใจกันนั้นนั่นเองแล้วก็มองไปดูอย่างพิศวงสงสัยว่าเอ๊ะพระจันทร์นั่นทําไมดวงอีกดวงหนึ่งอยู่เฉย ที่ดวงหนึ่งค่อยๆเคลื่อนไปทีละน้อยๆน้่เวลานี้ดีไม่ดีก็คิดว่าดาวเทียมออกมาเห็นห่างกันจนชัดเจนในที่สุดเข้ามาใกล้เห็นชัดว่าเอ้ยนั่นไม่ใช่นี่ไม่ใช่พระจันทร์กลายเป็นรถนะรถทีมาหายจนก็ส่งเสียงฟ้องมกันว่ารถพระเจ้าข่ารถรถวิ่งในอา,ากาศไม่ใช่พระจันทร์ดอกพระเจ้าขา่า แล้วก็พาดกันพูดกันต่อไปว่าเอ๊เอเอรถคันนี้นี่จะมารับใครกันนะรถลอยบรรยากาศวิ่งบรงบรยากาศเราไม่เคยเห็นเขาจะมารับใครกันดีไม่ดีเวรวันนี้ไม่ต้องตีตัว๋วในนั่งรถเทวดาก็เล่นบกกก้รถประเภทนี้หายยากมีแต่เรือเหาะรถเหาะไม่เคยเห็นตอนนั้น,อนแอบบมีรถเหาะมาก็ดีใจกัน แล้วมองไปเห็นรถมีม้าเทียมเป็นจำนวนตั้งพันตัวโอ้โหรถนี่ใหญ่จังน่ากลัวนะเขาคิดกันน่ากลัวจะมารับพระราชาของเราแน่เพราะว่าพระองค์เป็นผู้ทรงธรรมเป็นพระราชาที่ทรงธรรมมีความดีจนกระทั่งบ้านเมืองเขาเรานี้ไม่มีขโมยขจรนคุกตารางไม่ต้องสร้าง เป็นนั้นว่าเจ้าหน้าที่ก็มีไม่มากเพราะว่าไม่ต้องควบคุมอะไรกันมากเป็นเพียงเจ้ามีเจ้าหน้าที่ไว้ส่งข่าวโดยเฉพาะเท่านั้นว่าวันนี้พระราชาประกาศให้รักษาโบสดทุกคนก็รักษาโบสดพระราชาสั่งให้ทุกคนรักษาสิ้นห้าทุกคนก็รักษาสิ้น 5. ห้าุกตารางก็เลยไม่ต้องมีกันเลิกตำรวจทหารไม่มีาเราที่จะรบก,กัน ตุลาการไม่ภาษาก็ไม่มีมีไว้ทำไม <c oughs> มีไว้ก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีใครก็ทำผิดกฎหมาย <c oughs> ใ้บ้านเมืองที่ไม่คนไม่มีคนทำผิดกฎหมายบันเป็นบ้านเมืองที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขนี่เขาเขาอะไรคิดว่ารถนี้ต้องมารับพระราชาของเรา พระอินก็คงจะเลื่อมใสในพระราชาของเราเพราะว่าเคยเสด็จมาจึงได้ส่งรถทิดมารับเขาคิดกันว่าเขาก็บอกว่านี่เป็นการสมคภชจริงๆนะถ้าพระอินส่งรถมารับพระราชาของเรานี่เป็นการดีจริงๆเราชอบใจความจริงพระราชาของเรานี่ดีมากแม้พระอินยังนับถือเลยนั่นก็คุยกัน คนที่มีอาจารย์ดีสักอย่างมันก็หมดเรื่องตัวเองก็พอดีไปด้วยท่านบอกว่าการอยู่ใกล้คนเช่นใดย่อมเหมือนคนเช่นนั้นแต่ไม่แน่นักนะอย่างเทวทัตอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าดีแต่เทวทัตเลวขึ้นชื่อว่าสันดานคนเลวจะสอนยังไงมันก็ดีไม่ได้ <c oughs> ถ้าไม่อย่างนั้นนารกมันก็จะว่างหมดเมื่อบรรดามหาชนสนันากันอยู่ ท่านมาตาลีเทพบุตก็ขับรถแล่นมาจอดตรงธรณีประตูพระบัญชรพระบัญชรน,นี่แปลว่าน้าต่างแล้วก็กราบทูลพระเจ้าในมีรัชว่าข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐขอพระองค์เสด็จประทับบนเทพร,รถนิเถิดพระเจ้าค่ะบรรดาเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงที่เป็นลูกศิษย์พระองค์ มีความประสงค์ปรารถนาจะให้รับพระองค์สเสด็จไปบนดาวดึงและต่างระลึกถึงคุณของพระองค์ที่ทําให้เขาได้เกิดเป็นเทวดาและเกิดบนสวรรค์เวลานี้ประชุมคอยเฝ้าพร้อมกันอยู่ที่สุธรรมสภาและเทวสรรภาระเจ้าค่ะสุธรรมสภาหมายความนามสุธรรมสุธรรม,มเป็นคนสร้างสร้างสันลาไว้ข้างล่าง แต่ว่าไปปรากฏบนสวรรค์คนเล่าต่อไปเดี๋ยวจะไม่เข้าจุดในวักหนึ่งไมลาเลืออีกนาทีครึ่งพระเจ้าเนมีลาดสดับดังนั้นจึงได้ดำพึงว่าถ้าเราถ้าเราอ่าขอโทษเรายังไม่เคยเห็นทเทวโลกเลยนิเทวนาเป็นยังไงไม่เคยเห็นเราจะต้องรับคำเชิญเขามาตาลีเทีปบปุต ยังมีพระราชดำรัสตัดว่าท่านมาตาลีเทพบุตรข้าว่าเจ้ายินดีที่จะไปเทวโลกกับท่านก่อนจะสันเดจนี้ตรัดประชุมบรรดาข้ารหชการทั้งหมดและมหาชนที่น่าพานนั่นตัดว่าท่านทั้งหลายบัดนี้เทวดาบนสวรรค์ชช้นดาวดึงที่เป็นเพื่อนของท่านตายไปก่อนแล้วพระสงฆ์จะเห็นเรา พราะเขาได้ลึกถึงบุญคุณของเราที่เราทําให้เขาได้ขึ้นไปเป็นเทวดาบนสวรรค์เะอิน,นทร์ทรงจัดรถมารับเราเราจะไปนั่นก็จะไปไม่นานนักท่านนันหลายจงยาได้ประมาทอุตสาหทำบุญรักษาศีลให้ทานเถิดเมื่อทรงประทานโอวาทแล้วก็เสด็จประทับบนเวทยัมราชรถวันนี้ก็ขึ้นรถพอดี รถยังไม่ได้ถอยเวลามันก็หมดไปวันก่อนพอเข้ามาถึงเรือสีเข้ามาถึงประตูวังก็หมดเวลาวันนี้พอท่านขึ้นรถทึงเวลาเทวดาเวลาวก็หมดเช่นั้นสำหรับวันนี้ก็ของดไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอลาลูกหลานที่รักและบรรดาญ,ญาโยมุทธบริษัทที่รับฟัง ขอทุกท่านจงประสบใ่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลจะมีความปรารถนาเสียงใดก็ขอให้ได้เสียงนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี